คณะหอมเก็ดถวา ได้นำเรื่องราวคติความเจื้อของพระธาตุเจ้าประจำปีเกิด หรือว่าตั๋วเปิ้งของจาวล้านนา ดังพระธาตุเจ้าดอยสุเทพ คือพระธาตุเจ้าประจำปีมะแม หรือตั๋วเปิ้งคือ แปะ ซึ่งตรงกับปีประสูติของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ ถูกนำมาร้อยเรียงและสร้างสรรค์ เป็นชุดการแสดงที่บ่งบอกถึงการรวมศิลป์ อัตลักษณ์อันทรงคุณค่า ประเพณีที่งดงาม และวิถีชีวิตของชาวล้านนาในรูปแบบต่างๆได้อย่างลงตัว และถูกต้องตามจารีตฮีตฮอยของคนเมืองเสมอมา
งามเลิศล้ำดังแดนสวรรค์ ธาตุเจ้าองค์คำ สุเทวะ สุเทพเจ้า หมู่เทวา ฮักษาพอ เฝ้า ธาตุเจ้าปีเปิ้ง มะแม่ ดังดวงอาทิตย์ คู่กับ ดวงเข สว่างแต่แล แก่คนลุ่มใต้ ขอยกมือยอ ขึ้นสากราบไหว้ ขอสากราบไหว้ ตกตึงนงเสียงก้องกองหลวงหอมเก็ดทวาดอกดวงม่วนใจเจนลา ล้านนางามเมืองแห่งวัฒนธรรมแปลงกาลามดอยสุเทพเป็นสี เป็นพระธาตุเจ้าประจำปีเกิดตรงกับปีกำเนิดพระจอมนาลีมาแม่นักสัตว์กำเนิดพระทรงศรีขัตติยนารีกรมสมเด็จพระเทพ ตามประเพณีของเจ้าล้านนาสักการะบูชาองค์พระธาตุแก้วเกตเป็นดังศูนย์รวมใจ ล้านนาทั่วเขตเหมือนดังองค์พระเทพพระผู้ผายโพ เจ้าไทย เก้าเป็นเดือนสองแจ้งข่าวใสประเพณียิ่งใหญ่ส่งน้ำพระธาตุวัฒนธรรมรุ่งเรืองวัฒนาเพราะพระบุญญาพระกนิธาตันไทย ติดสีตีเป่าปาดกองกองใจพระทรงเอาใจใส่ อนุรักษ์ส่งเสริม ศิลปินศิลปศาสตร์สมบัติของชาติของเก่าของเดิมกรมสมเด็จพระเทพพระองค์ทรงส่งเสริมยกระดับต่อเติมส่งเสริมให้ยิ่งใหญ่ หมู่เฮาศิลปินล้านนาขอย่อขันปูจามือสาน้อมไว้ ขอถวายพระพรเจิญพระรัตนตรัยมาปกป้องอภัยภัยคือพระองค์ท่าน ตนบุญสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกหายสูญขอปูจาเทิดทูนทรงพระเจริญยิ่งยิ่ง บาง โค